สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมังกร นักวางแผนผู้มีความรับผิดชอบสูงเป็นเลิศครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์เจ็ด ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรกันให้แบบละเอียดเลยครับ โดยเราจะมาวิเคราะห์กันถึงโครงสร้างของดาวนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยได้ตรีโกณกันอยู่ในราศีธาตุลมนะครับ มีอยู่สามดวงครับ นั่นก็คือเลขสามครับ ดาวอังคาร ซึ่งสถิตอยู่ในราศีตุลนะครับ แล้วก็เลขห้าครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ ซึ่งอยู่ในราศีมิถุนนะครับ แล้วก็พระราหูเลขแปดครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ในราศีกุมนะครับ ผมต้องขอบอกก่อนว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าเรื่องงานนั้นค่อนข้างจะหนักหน่วง แล้วก็เป็นบททดสอบความอดทนของคุณเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่ในความเหนื่อยยากนั้นเรียกได้ว่ามีขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นก็คือจะมีจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งสำคัญที่จะรอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เดี๋ยวจะค่อยๆวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ แล้วก็อธิบายให้คุณฟังว่าสิ่งที่กล่าวเมื่อตะกี้เนี่ยมันคือตรงไหนช่วงเวลาใดบ้างนะครับ ก่อนจะพยากรณ์ผมขอให้ข้อมูลเพื่อความมั่นใจก่อนนะครับ ช่องโหรชัดๆใช้การพยากรณ์ตามการคำนวณโหราศาสตร์ไทยนิรายนะนะครับ ตัดอายนางสะแบบละหิรีซึ่งให้ตำแหน่งที่ถูกต้องตรงกับตำแหน่งดาวจริงบนท้องฟ้าครับ แล้วก็ตรงกับข้อมูลขององค์การนาซาดังนั้นคุณสามารถมั่นใจได้ถึงความแม่นยำในการคำนวณตำแหน่งดวงดาวนะครับ แล้วก็วันที่ที่ดาวย้ายราศีของเราเนี่ยคือเป็นวันที่ที่ถูกต้องแน่นอนนะครับ เราเริ่มจากดาวอังคารครับ ดาวอังคารเนี่ย อันที่จริงแล้วเนี่ยก่อนดาวอังคารจะย้ายตรงนี้เนี่ยดาวพฤหัสและราหูเนี่ยเขาได้ย้ายมารออยู่ก่อนแล้วนะครับ ในราศีธาตุลมนะ ดาวอังคารย้ายเข้ามาเป็นประนะครับ หรือปรเกษตรเข้าในราศีตุลนะครับ เป็นตัวก่อการตัวสุดท้ายแล้วก็มาตรีโกณร่วมกันในราศีธาตุลมตรงนี้ครับ ดาวอังคารเข้ามาในราศีตุลตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายนครับ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ส่วนดาวพฤหัสบดีครับ อย่างที่ได้เรียนไว้แล้วว่าพฤหัสกับราหูเนี่ยเขารออยู่ในราศีอ่าราศีธาตุลมรออยู่แล้วนะครับ พฤหัสอยู่ในราศีมิถุนมาตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ แล้วก็จะย้ายนะครับเข้าราศีกรกฎในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในช่วงเวลานั้นเองก็คือช่วงเวลาทองของคุณครับ ส่วนราหูครับ ราหูเขาเข้ามาในราศีกุมอยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็จะอยู่ยาวๆไปนะครับ จนถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็คือสิ้นปีหน้านะครับ ดังนั้นการพยากรณ์ช่วงนี้นะครับ ที่บอกว่าเป็นช่วงดาวตรีโกณในมุมราศีธาตุลมเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารย้ายเข้ามาแล้ว แล้วพฤหัสยังไม่ย้ายออกไปนะครับ ดังนั้นก็คือหมายถึงช่วงเวลาระหว่างวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ไปสิ้นสุดจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เรามาพูดถึงสถานการณ์ในปัจจุบันครับ ดวงดาวของคุณช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากตรีโกณธาตุลมที่เชื่อมโยงภพกัมมะอริกดุมภะนะครับ เรียกว่าเป็นการทำงานเพื่อสร้างฐานะโดยตรงครับ เป็นตรีโกณแห่งเศรษฐกิจเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของความกดดันนะครับ มาจากการที่ดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารได้ย้ายเข้ามาอยู่ในภพกัมมะครับ ดาวอังคารสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสองเรือนครับ ก็คือเป็นเจ้าเรือนราศีเมษภพพันธุบ้านอสังหาริมทรัพย์ความมั่นคงและแม่ของคุณนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนราศีพิจิกนะครับ ก็คือภพลาภะครับ หมายถึงโชคลาภรายได้ความสำเร็จ ซึ่งตอนนี้นะครับ ดาวอังคารได้โคจรมาอยู่ในราศีตุล ซึ่งเรียกว่าเป็นภพกัมมะหรือเรือนการงานของคุณครับ การที่ดาวเจ้าเรือนแห่งความมั่นคงโชคลาภนะครับ เข้ามาอยู่ในภพการงานเนี่ย ถือว่าเป็นพื้นฐานดาวที่บ่งบอกว่าคุณมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างสูงนะครับ และหน้าที่การงานนั้นก็จะนำมาซึ่งบ้านช่องที่ดิน และก็ความมั่นคงในชีวิตและรายได้โชคลาภมหาศาลครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ดาวอังคารในตำแหน่งนี้เนี่ยได้สถานะที่เรียกว่าเป็นประนะครับ หรือปรเกษตร ก็คืออ่อนกำลังและไม่มั่นคงนะครับ ประก็เหมือนเป็นเส้นประนะครับ ก็คือมีเส้นขีดทึบบ้าง ขีดเว้นว่างบ้างนะครับ ก็คืออาจจะมามาหยุดหยุดนะครับ เป็นความระยะสั้นไม่ต่อเนื่อง ดังนั้นจึงให้ความหมายของความขัดแย้งนะครับ หรือความไม่ต่อเนื่องในที่ทำงาน คุณอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีหน้าที่ที่รับผิดชอบสูง แต่กลับรู้สึกว่าคุณไม่มีอำนาจนะครับ ในการที่จะบริหารจัดการในสิ่งที่คุณรับผิดชอบอยู่นะครับ หรือต้องเผชิญกับความขัดแย้งนะครับ การแข่งขัน แล้วก็อาจจะพบกับความไม่แน่นอนอยู่ในงานนะครับ กลายเป็นว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดว่าศักยภาพของคุณต้องมีมากกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมหรือสถานการณ์กลับไม่ช่วยเหลือคุณเลยนะครับ ทำให้ความสำเร็จที่ควรจะได้มาอย่างง่ายๆ อาจจะต้องแลกมาด้วยเรียกว่าความพยายามกว่าปกติ แล้วก็มีแรงกดดันในการทำงานนะครับ เรามาพูดกันถึงดาวที่สองนะครับ ก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อของการต่อสู้นะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีในภพอริครับ จากแรงกดดันในเรื่องของการงานที่ไม่มั่นคงเนี่ย ตรงนี้เรียกว่าได้พลังเสริมจากดาวพฤหัสบดีครับ ที่สถิตอยู่ในราศีมิถุน แม้ว่าตรงนี้เนี่ยพฤหัสบดีจะอยู่ในภพอริของคุณ อริแปลว่าการต่อสู้แข่งขัน อุปสรรคศัตรูคู่แข่งหนี้สิน แล้วก็รวมถึงเรื่องของอ่าภาระงานที่ค่อนข้างจะหนักนะครับ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพสหัชชะ แปลว่าเพื่อนฝูงการติดต่อสังคมของคุณนะครับ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศ แปลว่าเรื่องลับๆ เรื่องที่ซ่อนเร้นนะครับ หรือรายจ่ายนะครับ หรือว่าศัตรูที่อยู่ลับๆไม่เปิดเผยนะครับ การที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ มาอยู่เป็นดาวเจ้าเรือนของสหัชชะและวินาศเนี่ย มาอยู่ในภพแห่งอุปสรรคปัญหาเนี่ยนะครับ ก็จะหมายความว่าปัญหาในที่ทำงานของคุณส่วนใหญ่มักจะมาจากเรื่องคนครับ อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่แบบว่า สื่อสารพูดไม่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะผิดพลาดนะครับความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่ามีคนที่คอยสร้างปัญหาลับหลังให้คุณทำให้คุณต้องใช้ทักษะในการแก้ไขใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาอยู่นะครับแต่ก็สามารถจะแก้ไขไปได้ด้วยดีนะครับแม้ว่าพฤหัสตรงนี้เนี่ยจะมีพลังที่เป็นประแต่เรียกว่าเป็นประที่เป็นอุจจาวิราชนะครับอุจจาวิราชคือพลังที่มีความสูงส่งนะครับเป็นมีพลังงานสูงนะคุณจะมีความสามารถในการแก้ไขนะครับปัญหาอุปสรรคเข้ามาเนี่ยคุณจะแก้เปี้ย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 ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ดาวอังคารที่อยู่ในภพกัมมะเนี่ยได้รับผลที่ดีจากดาวพฤหัสตรงนี้ด้วยนะครับเรียกว่าคุณอาจจะต้องทำงานหนักแหละนะครับแต่ว่างานหนักนั้นก็จะผ่านไปได้ด้วยความสามารถในการพูดคุยการเจรจาการ เรียกว่าเก่งคนของคุณนะครับ สุดท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวที่มากู้ชีวิตไว้นะครับช่วยชีวิตไว้นะครับก็คือปลายทางแห่งความมั่งคั่งครับราหูครับเลขแปดอยู่ในราศีกุมภพกระดุมพระของคุณนะครับแม้ว่าการงานจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เรียกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของการเงินของคุณนะดาวราหูที่เป็นเกษตรแบบเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีกุมเนี่ยเขาเป็นความมั่นคงอยู่ในภพกระดุมพระหรือเรือนการเงินของคุณนะครับราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับหมายถึงว่าสิ่งที่ได้มานะผลตอบแทนจากการทำงานเหล่านี้นะครับ ราหูเขากลับมาครองบ้านตัวเองแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเกณฑ์ธนโยคนะครับเป็นดวงแห่งความร่ำรวยที่ชัดเจนอย่างยิ่งนะครับดังนั้นแม้ว่าคุณจะเหนื่อยจากการงานนะครับคุณจะวุ่นวายเรื่องของคนต้องแก้ปัญหาต่างๆมากมายเพียงใดนะครับแต่ผลสุดท้ายก็คือการเงินคุณยังดีอยู่นะครับความมั่งคั่งเงินทองของคุณเนี่ยเรียกว่าจะดีมากๆโดยเฉพาะถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของงานออนไลน์นะครับงานที่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะฮะราหูเนี่ยงานออนไลน์งานเทคโนโลยีงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์งานนวัตกรรมนะครับงานที่เกี่ยวกับ เอ ไอ อะไรพวกนี้นะครับเรียกว่าจะนำมาซึ่งโชคลาภและเงินทองให้คุณนะฮะ การค้าระหว่างประเทศนะครับการติดต่อกับคนต่างชาติต่างภาษาตรงนี้จะดีมากๆนะครับจะนำมาซึ่งโชคลาภเงินทองให้คุณนะฮะแล้วมันจะดียาวๆด้วยนะครับก็คือดีไปจนถึงปลายปีหกเก้าเลยทีเดียวนะครับ เอออีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของนวัตกรรมหรือว่าการลงทุนนะครับตรงนี้เนี่ยจะส่งผลที่ดีให้คุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยบทสรุปของช่วงปัจจุบันเนี่ย หมายถึงเส้นทางของคุณในช่วงนี้คุณสามารถจะเปลี่ยนแรงกดดันและก็ความเหนื่อยยากจากการทำงานให้เป็นความมั่งคั่งได้นะครับคุณจะต้องอดทนต่อสู้นะครับคุณจะต้องเรียกว่าใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะครับเพื่อรักษาตำแหน่งและสถานะที่วุ่นวายทำให้มันดีขึ้นได้นะครับเรียกว่า คุณก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถเก่งคนของคุณนั่นแหละนะครับ แต่ก่อนจะจากกันนะครับ เรามีข่าวดีนะครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตกำลังจะมาถึงก็คือหลังจากช่วงที่ดาวพฤหัสเขาย้ายราศียกราศีนะครับ ความเหนื่อยยากทั้งหมดก็จะได้รับการตอบแทนอย่างคุ้มค่าเลยครับ เพราะว่าวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้นะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ เลขห้าเนี่ยเป็นดาวแห่งโอกาสและก็ความช่วยเหลือ จะย้ายราศีเข้ามาสู่ราศีกรกฎนะครับ แล้วก็จะเป็นการย้ายราศีที่เรียกว่าพลิกชีวิตการงานของคุณอย่างแท้จริงเลยครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎตรงนี้เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดนะครับ เป็นดาวตำแหน่งที่ดาวพฤหัสมีกำลังสูงที่สุดนะครับ มีกำลังแบบโดดเด่นที่สุดใน สิบสอง ราศีเลยนะครับ ให้คุณประโยชน์สูงสุด เปรียบเสมือนกันได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่าคู่ครองเนี่ยจะมาช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นะครับ ตรงนี้เหมือนมีปาฏิหาริย์พลังจากฟากฟ้ามาช่วยคุณเลยนะครับ แล้วก็ประการที่สองก็คือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรเข้าสู่ภพปัตตนิ ซึ่งเป็นเรือนแห่งหุ้นส่วนคู่สัญญานะครับ แล้วก็คู่ครองด้วยนะครับ ผู้สนับสนุน การที่ดาวโชคลาภนะครับ เข้ามาอยู่ในภพตรงนี้นะครับ ภพปัตตนินี้ หมายถึงว่าคุณจะมีคนดีๆ มีหุ้นส่วนที่ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีคู่ครองนะครับ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเป็นช่วงเวลาที่เหมาะครับ จะวางแผนแต่งงานหรือวางแผนใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่มี อ่า เรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงเวลานี้ก็เป็นไปได้ครับ และนอกจากนั้นก็คือพฤหัสตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมาเล็งลัคนาของคุณโดยตรงนะครับ พฤหัสในภพปัตตนิเนี่ยเป็นพฤหัสที่ส่งกระแสถึงลัคนาได้ง่ายมากนะครับ จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเรียกว่ากลับมาโดดเด่นได้รับการยอมรับชื่อเสียงของคุณจะดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ ปัญหาต่างๆที่เคยมีคนกลุ้มใจอยู่เนี่ยนะครับ เรียกว่าจะสามารถแก้ไขได้ผ่อนคลายได้คลี่คลายได้นะครับ คุณจะได้พันธมิตรที่ดีจะมีหุ้นส่วนธุรกิจหรือคู่ครองที่เข้ามาสนับสนุนคุณ ดังนั้นขอให้ชาวมังกรจงใช้ความอดทนอันเป็นเลิศของคุณเนี่ยนะครับ ให้เป็นประโยชน์ครับ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกความพยายามของคุณเรียกว่าไม่เสียประโยชน์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณต่อสู้แล้วจะสำเร็จนะครับ ความพยายามก็จะได้รับการจับตามองแล้วก็เรียกว่าสนับสนุนเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ขอฝากคำคมจากวินส์ลอมบาร์ดีนะครับ กล่าวว่าความแตกต่างระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จกับคนอื่นๆ ไม่ใช่การขาดความแข็งแกร่ง ไม่ใช่การขาดความรู้ แต่คือการขาดความมุ่งมั่นตั้งใจครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรจงมุ่งมั่นตั้งใจต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับ หากต้องการสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ